บรรยากาศช่วงเย็นๆครับ5 โมงกว่าๆแล้วครับเกือบจะค่ำแล้วครับ กำลังพายเรือเลาะจะขึ้นฝั่งแล้วนะครับ พอดี มาเจอคลอกครับคอกชะโด ไหลออกมา อยู่หน้าเรือพอดีครับคอกใหม่ๆเลย แพมเบดครับ แม่ขึ้นจิบพอดี ปัง เรียบร้อยครับหมายเดียวเลยแพมเบดแพมเบด ทีเด็ดชะโด งัดครับงัดครับไซส์ก็ กำลังสวยครับ3 โลกว่า คลอกนะครับ
เดียวโดน
จังหวะแม่ขึ้นจิบพอดี ตีใส่ เรียบร้อยครับไม้เดียวเลย ไม่ให้เถียงครับไซส์นี้
ขอครึ่ง ขอครึ่งไม้เดียวแม่จิบพอดี
หมดจะหมานครับ กำลังจะขึ้นฝั่งแล้ว ไหล ผ่านหน้าเรือมาพอดีครับใหม่ๆแดงๆเล็กๆนะครับอากาศก็ เงียบดีมากครับ จังหวะนี้ครับเอาปลาขึ้น เรียบร้อยครับแม่คลอกเขื่อนอุบลรัตน์ครับ
ไม้เดียวจบ
จากผลงานแพร่มเบดแพร่มเบด ทีเด็ดชโด
ไม้เดียวจบ
ไม้เดียวจบครับ
แม่คอก